I am Nitnoi, the C E O of Four Legs Friends Company. Another busy, busy day in the office. I guess I shouldn't fire everybody. No?
แต่วันนี้อยู่ตรงนี้ ชอบตรงนั้นใช่ไหม
All sorts of things on eBay of uh,
I better go home helping my mom pick up blueberries.
Come to pick up blueberries. It's somebody coming. เดี๋ยวน้องนิดหน่อยจะมาช่วยแม่ เก็บลูก blueberries ใช่ไหมนิดแดดดีดีเดี๋ยวน้องนิดหน่อยจะมาช่วยคุณแม่ เก็บลูก blueberries ใช่ไหมนิดหน่อย ร้อนแล้วจะไปแล้วขึ้นบ้านแล้วเห็นไหมคะ อันนี้ลูกมันยังไม่มีลูกเยอะมากเลยค่ะ ลูกเยอะเยอะมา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 นะคะ ลูกไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เพราะว่าต้องรีบเก็บไม่งั้น อด นก นกมากินหมด ต้องรีบรีบค่ะอ่ะมาเก็บกันค่ะ มามามาจริงไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ปลูกเองหรอก ชาวบ้านคนอื่นเขาปลูกไว้ให้ ตัวเองก็มารอเก็บเฉยๆ Pick up fast. You gotta compete with the birds. Lots of birds. Anybody want uh, blueberries? Come and get it. Free.